Shaking the room from the back to the center. Making you move to the track, you surrender.
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนายคิงแมนคนเก่าคนเดิมกันอีกแล้วนะแล้ววันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกม Roblox แต่เราจะวนมาเล่นเกม SAS Assault Zombie สี่ อย่างที่รู้ๆกันนะครับเกมนี้เป็นเกมเก่านะครับเป็นเกมแนวยิงซอมบี้ที่เก่ามากเลยนะครับมุมมอง top down นะมุมมองด้านบนนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้เฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับโอเคนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับด่านที่แปดนะครับผมที่เรายังไม่เล่นเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับด่านนี้นะครับเราต้องไปทำภารกิจเพื่อไปเอามณีเม็ดนึงออกมานะครับคือมณีเรืองแสงอันนี้เนาะจากกลุ่มคนที่อยู่บนโลกนะครับเป็นผู้รอดชีวิตที่อยู่บนโลกนะก็คือไอเม็ดเม็ดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกไงเป็นแร่ธาตุที่ไม่ได้อยู่บนโลกนะครับเป็นอุกกาบาตเนาะตกมาแล้วก็เป็นมณีอันนี้นะครับเหมือนเป็นอานุภาพอะไรบางอย่างนะครับที่หน่วยเราต้องไปขโมยมันออกมาจากกลุ่มพวกนี้นะครับคือกลุ่มผู้รอดชีวิตเนาะโอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเล่นเกมนี้กันอีกครั้งดีกว่านะครับน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราเล่นเกมนี้ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาถึงตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสังเกตว่าเหมือนเราจะอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นโรงรถนะเอ้ยโรงรถด้วยมันน่าจะมีรถให้เราขับนะอ๋อนี่นี่คันนี้ไงนี่นี่คันนี้เลย อ๋อโอเคครับผมขึ้นรถได้แล้วนะครับผม คงขับได้ปกติใช่ไหมเฮ้ยได้ขับรถแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผมได้ขับรถนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบเหมือนซ่อมรถป่ะแบบขับผ่านอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมีค่าบอกไงว่ารถเราจะพังหรือไม่พังนะคือตรงนี้นะหลอดเลือดของรถป่ะจังหวะนี้ครับผมได้ยินเสียงซอมบี้นะครับมาใกล้โอ้โหไอ้เหี้ยเยอะมากเดี๋ยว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 พุ่งชนเลยอย่างงี้มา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 โอ้โหเป็นสุดยอดนี่นอนนอนเหยียบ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 นอนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันนอนเหยียบไม่ได้วะแม่งเอ้ยต้องเร็วกว่านี้โอ้โห อ๋อ มันต้องเร็วกว่านี้นะครับท่านผู้ชมพุ่งชนมันไปเลยโอ้โหเป็นโคตรมันเป็น Fast and Furious แบบว่าเวอร์ชันซอมบี้นะฮะขับยากอยู่เหมือนกันนะครับในแบบเป็นมุมมองด้านบนด้วยเฮ้ยเราได้ป้อมปืนพระเจ้าป้อมปืนอยู่ข้างบนแล้วโอ้โห ขึ้นเข้าไปได้ยังไงวะป้อมปืนนั้นโอ้โหสุดยอดเลยผมบนรถนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่าเราต้องไปทำภารกิจของเรานะครับผมไปเอามณีเม็ดสีชมพูปะไม่ใช่สีม่วงเออโอ้โหแม่งเอ้ยชน เออเออ เฮ้ยที่อะไรอ่ะกับระเบิดเหรอ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยกับระเบิดแน่นอนผมว่าไม่น่าใช่แบบว่าพวกไอเทมนะครับผมวางงี้น่าจะเป็นกับระเบิดชิบหายแล้วอันนี้แน่เลยไอ้พวกผู้รอดชีวิตแน่เลยมันวางไว้มันรู้ว่าเราจะมาแน่นอนท่านผู้ชมเนี่ยผมรู้เยอะว่ะจังหวะนี้มันให้เราทำอะไรต่อ อ๋อลงรถไปหรอเดี๋ยวนะขอลงรถก่อนนะโอเค อ๋อไปสแกน โอ้ shit โอ้ shit เฮ้ยมาแล้วโหจังหวะนี้ผมได้ลงรถไปยิงไปแล้วฮ่ามากับรถโอ้โหเหมือนมีป้อมปืนเคลื่อนที่ท่านผู้ชมป้อมปืนเคลื่อนที่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวนะโอ้โหมาเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมโอ้โหบอกเลยบอกเลยว่าอ้าวป้อมปืนเราหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมลำบากแล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอันนี้ก่อนผมขอฆ่าพวกมันก่อนแล้วกันโอ้โหไอ้เหี้ยเยอะว่ะโอ้โหกี่ตัววะน่ะเอาแล้วครับผมจังหวะนี้ผมโอ้โหหนอนแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอมันมาตรงนี้ก่อนผมจะขับผมจะขึ้นรถดีกว่าว่าผมขึ้นรถดีกว่านะ ไม่ได้แล้วเติมกระสุนก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้กี่ตัววะได้ไอ้เหี้ยโอ้ยเช็ด เอ้ยขึ้นรถไปก่อนเลย เออถอยหลังมึงเจอกูมึงเจอกูแน่ตีเจอกูแน่ เออเออ อืมเหยียบ เออ ขอนี่ก่อนเร่งก่อนเร่งเครื่อง speed เออเรียบร้อยเละเป็นขี้ไปไงล่ะมันมีที่เติมเลือดแถวนี้ไหม นี่ไงนี่ไง วน ชนเลือดไม่ลดโอเคไม่เป็นไรอ่าฮะโอเควนรถกลับ เฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ไอทางเล็กนี้เออทางเปลี่ยวๆรถเข้าไปได้ปะไอเชี่ยเอ้ยรถเข้าไปไม่ได้เหรอถามจริงเอ้า เอาแล้วครับท่านผู้ชมผมว่าผมต้องได้ลงรถแล้วนะครับผมโอ้โหเสียงแม่งมาแล้ววะ เสียงแม่งมาแต่ไกลเลยอะ ไอ้ยาเฮ้ย เฮ้ยบ้านนี้คุ้นๆ เหมือนบ้านของภาคสามเลยโอ้ยใช่ทุกคนเอาแล้วครับผมผมได้มาโอ้ในเรื่องมันเชื่อมต่อกันนี่ว่าเรามาโลกนะครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นบ้านของภาคสามนะครับด่านแรกของโอ้โหแม่งเยอะมากแม่งเยอะมากจังหวะนี้ไอตัววิ่งเร็วโอ้โหกล่องม่วงแต่กูขอเก็บก่อนแล้วกันโอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โหซอมบี้เยอะมากโอ้โหแม่งบ้านก็มีมากแม่งนิดเดียวเอง โอ้โหทำไมรู้สึกว่าภาคเก่ามันบ้านมันรู้สึกหลังใหญ่วะ เออตัวเราตัวเราตัวใหญ่ไงไม่รู้ว่า เออโหของจริงแม่งเล็กขนาดนี้เลยวะ ภาคนี้แม่งบ้านไม่อย่างเล็กเลยเดี๋ยวคราวหน้านะครับถ้ามีโอกาสเฮ้ยได้กล่องเขียวคราวหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมว่าผมจะเล่นภาคสามนะครับผมให้ทุกคนดูกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมคงเล่นไม่จบหรอกภาคสามนะฮะเพราะว่าเป็นภาคที่เก่าแล้วเนาะภาคนี้สนุกกว่านะ ปุ๊บร้อยโอเคไปอีกทางนึงน่าจะเป็นทางที่เราเปิดประตูเมื่อกี้นี้ย่าเบเบ้ เออชนอีกแล้วกู เออไม่โดนไม่โดนไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูนี่ไงสะพานเปิดแล้วทำไมกูไม่เห็นแต่แรกว่าแม่งตาถั่วชิบหายเลยจังหวะนี้โอเค เราต้องขับรถเข้าไปเหรอมันคืออะไรเหมือนมีรั้วอะไรกั้นด้วยโอ้โหแม่งพังรั้วแล้ววะ โอ้ยโอ้ยเจอคนเจอคนมันต้องเร็วพอดิไปพังพังพังเข้าไป เออไอ้เหี้ยเอ้ยพังเข้าไปไม่ได้ชิบหายอ่าลงก่อนลงก่อนจังหวะนี้จังหวะนี้ผมเจอกับคนนะครับผม มามาระเบิดไปข้างหน้าทำไมวะไม่เข้าใจฮะ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห damage damage แรงโอ้โหแม่งไปใช้ปืนลูกซองชิบหายละชิบหายแล้วโอเคกูมีปืนหนักชิบหายเฮ้ยไม่ไม่ คืออะไรอ่ะ โอ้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 มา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 โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะน่ะโอ้โหแม่งกูจุ๊บก่อนโอ้โหแม่งไม่ธรรมดาอ๋อ เฮ้ยโอ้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 อืมเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหแม่งมีปืนแม่งมีปืนชิบหายมันเป็นกลุ่มเดียวที่เราเล่นในภาคสามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมภาคสามนี่คือมันแบบว่าเป็นดูเก่ามากเลยนะครับผมมันคนละเวลากันนะครับท่านผู้ชม ภาคสี่มันดูเป็นโลกอนาคตเลยนะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหดูมันยิงเราโอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยแล้วโอ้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 โหโอ้โหแม่งเอ้ย เชี่ยไอ้เชี่ยโอ้โห มันยิงระยะไกลอ่ะมันไม่เหมือนซอมบี้มันมาใกล้ๆอ่ะชิบหาย ดีนะเป็นมุมมองด้านบนเราจะมองง่ายนะครับเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีรถว่ะขับได้ปะ นี่ไงโอ้โห มึงไม่ซ่อนดีๆวะใส่ตู้ส่งตู้เซฟโอ้โหมึงมาซ่อนกันแบบนี้ อุ้ยอุ้ยขับได้ท่านผู้ชมโอ้โหขับเหยียบขับเหยียบจังหวะนี้หมามึงหมาหมาหมากูมีหลายคันรถอ่ะอืมเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแม่งมึงปืนโกงอ่ะมึงแม่งปืนโกงไอ้เหี้ยอืมหมากูมีคันชิบหายเดี๋ยวเติมเลือดก่อนร้องก่อนร้องก่อนมาเจอกูเชี่ยซอมบี้เหรอโอ้โหรีบไปเลยจังหวะนี้รีบไปเลย หมาหมาซอมบี้บุกฐานมึงแล้วโอ้โห โอ้จังหวะนี้หมามากูชนไม่เลี้ยงกูชนไม่เลี้ยงกูชนไม่เลี้ยงซอมบี้ไม่ข่วนมึงด้วยไอ้เหี้ยโคตรกูชิบหายสมจริงจัดสมจริงจนแบบว่า ไอ้เหี้ยไปไม่ได้อ้าวชิบ โอ้แม่งขวางรถขวางจริงเลยชิบหายหมาโอ้โหรถแม่งเสียวะชิบหายทำไมรถคันใหม่ โอ้โหแม่งทุลักทุเลมากจังหวะนี้แต่มันชิลมากเลยนะครับผมผมว่าชิลกว่าด่านอื่นนะ โอเคไปละผมไปละจังหวะนี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่หลายตัวจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออมา มาอืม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 มาชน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 หน่อยชนหน่อย มา เออ เออเออเชี่ยพังง่ายมากไอ้รถคันนั้นเฮียเอ้ยแม่งรถโคตรกากเลยพวกเราชีวิตตายห่าหมดแล้วดิโอ้โหตายหมดแล้วครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหมาหลายตัวจัดเลย โหแต่มันก็เฮ้ย มึงไม่ เชี่ยโอ้โห มึงสมจริงจัดจนแบบว่าซอมบี้ไปทำอะไรมึงเลยกูว่าแล้วทำไมมึงอยู่โลกใบนี้ได้ชิบหายอย่างนี้มึงต้องมึงไม่ต้องสร้างบังเกอร์แล้ว มึงไม่ต้องทำหลบพวกซอมบี้แล้วไอ้เฮียซอมบี้ไม่ข่วนมึงขนาดนั้นนะไอ้เฮีย สร้างบังเกอร์มาเพื่อหลบซอมบี้โลกล่มสลายอ่ะเชี่ยแต่ซอมบี้แม่งไม่ข่วนแม่งเป็นเพราะอะไรวะ โอเคเราได้ปืนแล้วนะครับผมแรงมากจังหวะนี้ ได้ยินเสียงแล้วนะครับผมน่าจะเยอะน่าดูเฮ้ยระเบิดเฮ้ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยเอามาชนตรงนี้วะมามาชนตรงนี้มามากูจะขับคล่องๆแล้วหมายมาเออ เออขับคล่องตรงไหนวะเฮ้ยโอ้โหเสียงเพลงมาแล้วฮะผมจังหวะนี้บอสนะครับรอบอสมาเลยนะครับโอ้โหชิบหายชิบหายอย่าเพิ่ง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 โอ้โห ขับวนจังหวะนี้กูขับวนมันจะหยุดช้าไม่ได้ไงเดี๋ยวมัน เอ้ยไอ้ควายไอ้ควายเอ้ย เออเออโอ้เหยียบนอนเหยียบนอนโอ้โหเรียบร้อยมาเออไปต่อเหยียบแล้วเหยียบแล้วไปวนต่อนะฮะผม <laughs> วนละกูวนละอ่ากูหยุดหยุดช้าไม่ได้หยุดช้าไม่ได้เดี๋ยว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  นี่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 เอออ่าปืนมันยิงไปด้วยเป็นไงล่ะอยู่กูวนมาใหม่กูวนมาใหม่ เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในป่าไอ้สัตว์แม่งเอ้ยวนเลยจังหวะนี้กูว่าคนดูน่าจะปวดหัวหน้าดูเลยตอนนี้ ซอมบี้ไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้แม่งอยู่นู่นเดี๋ยววนกลับไปกันวนกลับไปกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชนไอ้เหี้ยเอ้ย ชนไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหมนอนนอนนอนโอเคเรียบร้อยก่อนนี้ชนต่อ เอ้ยเออ เรียบร้อยแม่งเอ้ยรถกูแม่งทนทานกว่ารถคันนั้นเยอะเลยเฮียเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับด่านนี้นะโอ้โหถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับผมเป็นด่านที่สนุกเหมือนกันนะโอ้ยดูดิกล่องสีม่วงจะได้อะไรได้ปืนนะครับผมโอ้โหสุดยอดยอด แล้วกล่องเขียวจะได้อะไรนะครับเฮ้ยปืน แรง แรงอยู่แรงอยู่ อ่าแล้วอีกกล่องหนึ่งจะมีอะไรนะครับถุงมือ อ่าได้อีกกล่องหนึ่งได้แถมมาอีกกล่องหนึ่งกล่องเขียวนะฮะดูซิได้อะไรฮะ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม เอส เอ เอส Zombie Assault สี่ เป็นยังไงบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับเกมเกมนี้เนาะหรือว่าอาจจะมีคลิปนึงที่ผมบอกว่าเป็นโหมดออนไลน์นะก็อย่าดูอีกทีนึงโอเคนะครับผมก็ขอจบซีรีส์ เอส เอ เอส ก็เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะใครสนใจอยากจะเล่นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับเป็นโอเคครับเหมือนเดิมนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกำลังพัฒนานี้จะได้มียอด sub กับยอดไลค์เยอะๆนะครับผม ช่วงนี้คือต้องบอกมาเลยว่าคลิปของผมนี่ดูซบเซาเป็นอย่างมากเลยนะครับเหมือนแบบว่าคนเขาไม่ค่อยมาดูเนาะเออแต่ผมไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผม ต้องท่องกับตัวเองเสมอว่าทำช่องแรกๆคือ ผมก็ไม่ซีเรียสคนดูแล้วว่าเออจะมีคนดูหรือไม่ดูแต่ว่าเราฝึก skill การพูดของตัวเอง ฝึกความกล้าที่เราจะ cast เกมให้ทุกคนได้ดูกันนะเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมเป็นอย่างมากแล้วก็ใฝ่ฝันว่าตัวเองอยากจะเป็นนัก cast เกมนะครับผม นัก cast เกมที่ผมชอบนะครับอ่าก็คือพี่เอก Heartrocker นะครับท่านผู้ชมนะผมขอพูดไปนะตรงนี้เลยคือพี่เอกโอเคครับผมขอลากันไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าก็จะมีคลิปอะไรก็รอดูเลยนะครับผมท่านผู้ชม เจอกันครับผมบ๊ายบาย